Hello everyone, welcome back to the channel. สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถสกูตเตอร์แอดเวนเจอร์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในไทยและทั่วโลก กับรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายปีกนก Honda ที่เรียกได้ว่าเป็นการยกระดับสายลุยให้เหนือชั้นกว่าเดิมทุกมิติ รถคันนี้คือ 2026 Honda ADV 160 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ยังคงคอนเซปต์แกร่งทุกเส้นทางลุยได้ทุกที่ แต่ปรับปรุงทั้งดีไซน์เครื่องยนต์สมรรถนะและเทคโนโลยีให้ครบกว่าเดิมเป็นการผสมผสานระหว่างความหรูหราแบบสกูตเตอร์เมือง และความแข็งแกร่งของรถสายลุยได้อย่างลงตัว เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อนครับ Honda ADV 160 2026 ยังคงความดุดันและลุคแอดเวนเจอร์เต็มขั้นไว้เหมือนเดิม แต่ปรับให้มีความโฉบเฉี่ยวและล้ำสมัยมากขึ้น ไฟหน้าคู่ LED ดีไซน์ใหม่มีเส้นสายเฉียบคมพร้อม Daytime Running Light ที่ส่องสว่างชัดในทุกสภาพแสงให้ความรู้สึกดุดันแต่หรูหราในเวลาเดียวกัน ชุดแฟริงด้านหน้าได้รับการออกแบบให้มีแอโรไดนามิกที่ดีขึ้น สามารถรีดลมได้ดีเมื่อขี่ทางไกลและเพิ่มความมั่นคงในความเร็วสูง บังลมหน้าปรับระดับได้ 2 ระดับด้วยมือช่วยลดแรงปะทะของลมเวลาขี่ทางยาวหรือขึ้นเขาได้อย่างดี ตัวบอดี้ของ ADV 160 ใช้โครงสร้างเฟรมแบบ SR Frame รุ่นปรับปรุงใหม่ที่แข็งแรงและเบากว่าเดิม ทำให้ควบคุมรถง่ายและมั่นคงมากขึ้น ชุดล้อแบบซี่ลวดขนาด 14 นิ้วด้านหน้า และ 13 นิ้วด้านหลังมาพร้อมยางแบบ Dual Purpose ที่ออกแบบมาให้ยึดเกาะได้ดีทั้งบนถนนเรียบและทางฝุ่น เพิ่มความมั่นใจทุกเส้นทางระบบกันสะเทือนหน้าขนาดใหญ่แบบ telescopic จากโชวะและโช้คหลังคู่แบบ sub-tank Reservoir จากโชวะเช่นกันให้ระยะยุบที่ยาวและดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้อย่างดีเยี่ยม ช่วยให้ขี่บนถนนขรุขระได้อย่างมั่นใจ หน้าปัดเรือนไมล์แบบ Full LCD ดิจิตอลขนาดใหญ่แสดงผลครบทั้งความเร็วรอบเครื่องระดับน้ำมันระยะทางทริปอุณหภูมิและไฟเตือนต่างๆ ครบถ้วนพร้อมระบบ Keyless Smart System ที่มาพร้อมรีโมทและระบบกันขโมยในตัว พ่วงด้วยฟังก์ชัน Answer Back เมื่อหารถในลานจอด และระบบ Idling Stop System ที่ช่วยประหยัดน้ำมันเมื่อหยุดนิ่ง ใต้เบาะมีช่องเก็บของขนาดใหญ่ถึง 30 ลิตร สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ 1 ใบพร้อมของใช้อื่นๆ อีกหลายชิ้นมีช่องเสียบชาร์จไฟ USB Type C ในช่องเก็บของด้านหน้า เหมาะมากสำหรับคนที่ใช้ชีวิตในเมืองหรือออกทริปบ่อยๆ เบาะนั่งออกแบบใหม่ให้หนานุ่มกว่าเดิม รองรับสรีระได้ดีทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อน และความสูงเบาะที่ 780 มิลลิเมตรทำให้ผู้ขี่สามารถวางเท้าได้ง่ายขึ้นเมื่อหยุดรถ พูดถึงเครื่องยนต์กันบ้างครับ Honda ADV 160 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ ESP บวก4วาล์วขนาด 157 ซีซี แบบ SOHC ระบายความร้อนด้วยน้ำที่ให้สมรรถนะทั้งแรงและนุ่มนวลมากขึ้น ให้กำลังสูงสุด 16 แรงม้าที่ 8,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 14.7 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาที ระบบหัวฉีด PGM-FI ที่แม่นยำช่วยให้ตอบสนองดีตั้งแต่รอบต้นถึงปลาย เครื่องยนต์รุ่นนี้ได้รับการจูนใหม่ให้มีแรงบิดต้นดีขึ้นกว่าเดิม เหมาะกับการใช้งานในเมืองและขี่ขึ้นเขาหรือเส้นทางชันได้อย่างสบาย ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ปรับปรุงให้เปลี่ยนรอบได้ราบรื่นขึ้น ระบบกันสะเทือนหลังจากโชวะพร้อมซับแท้งช่วยเพิ่มความนุ่มแน่นเวลาเจอทางครุขระ ขี่ทางฝุ่นได้มั่นใจโดยไม่กระเด้งจนเสียจังหวะ ระบบเบรกหน้าดิสเบรกขนาด 240 มิลลิเมตร คาลิเปอร์ลูกสูบเดี่ยวพร้อมระบบ ABS แบบ 1 Channel ที่ให้ความมั่นใจทุกครั้งที่ต้องเบรกกระทันหัน ส่วนด้านหลังเป็นดิสเบรกขนาด 220 มิลลิเมตร และในรุ่น CBS ก็ยังมีให้เลือกเช่นเดิมสำหรับคนที่อยากได้ราคาย่อมเยา ในการขับขี่จริง Honda ADV 160 ให้ความรู้สึกที่มั่นคงและนุ่มนวลกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน การบังคับเลี้ยวเบาแต่แม่นยำเครื่องยนต์ตอบสนองไวโดยเฉพาะในช่วงออกตัวและเร่งแซง เสียงเครื่องยนต์นุ่มแต่ดุดันในสไตล์ ESP บวกที่เน้นความเงียบและ smooth ระบบกันสะเทือนช่วยซับแรงได้ดีเยี่ยมเวลาเจอหลุมหรือทางลูกรัง ไม่ว่าจะขี่ในเมืองที่รถติดหรือเส้นทางต่างจังหวัดที่เต็มไปด้วยโค้ง ADV 160 ก็ให้feeling การขับขี่ที่มั่นใจและสนุกตลอดเวลา ในด้านของจุดเด่นเฉพาะตัวหรือ Unique Selling Point ต้องยกให้กับ 3 เรื่องหลักๆ คือ 1 ดีไซน์ที่ผสมผสานระหว่างความหรูและความลุยได้อย่างลงตัว 2 เครื่องยนต์ ESP บวกที่ทั้งแรงและประหยัดอีกทั้งยังปล่อยมลพิษต่ำตามมาตรฐาน EURO 5 และ 3 ระบบกันสะเทือนจากโชวะที่ให้ความรู้สึกระดับบิ๊กไบค์ นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยี Smart Key และช่องเก็บของขนาดใหญ่ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมืองยุคใหม่ได้อย่างดี สำหรับใครที่กำลังมองหารถที่ใช้งานได้จริงทั้งในเมืองและนอกเมือง ADV 160 คือคำตอบเพราะเป็นรถที่ให้ความสบายเหมือนสกูตเตอร์ แต่มีบุคลิกและ feeling เหมือนรถแอดเวนเจอร์ระดับกลาง ขี่ได้ทุกวันไม่ว่าจะไปทำงานขึ้นดอยหรือท่องเที่ยวก็พร้อมตอบโจทย์ทุกเส้นทางอย่างแท้จริง ด้านอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน Honda ADV 160 ทำได้ดีมากอยู่ที่ประมาณ 42-45 กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าประหยัดสุดๆสำหรับเครื่องยนต์ขนาดนี้และถังน้ำมันขนาด 8.1 ลิตร สามารถวิ่งได้ไกลกว่า 350 กิโลเมตรต่อถังโดยไม่ต้องเติมบ่อย เหมาะกับสายเดินทางที่ต้องการรถขี่สบายและประหยัดในเวลาเดียวกัน พูดถึงราคากันบ้างครับสำหรับ Honda ADV 160 2026 ในประเทศไทยราคาจำหน่ายเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 99,900 บาทสำหรับรุ่น CBS และ 110,900 บาทสำหรับรุ่น ABS บวก Smart Key แล้วแต่ศูนย์จำหน่ายและโปรโมชั่นของแต่ละพื้นที่ มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีได้แก่สีแดงดำ สีเทาดำ สีดำด้าน และสีขาวมุกซึ่งทั้งหมดให้ความรู้สึกหรูและพรีเมียมแบบ Adventure Scooter อย่างแท้จริง และในตอนท้ายนี้ถ้าคุณกำลังมองหารถสกูตเตอร์ที่ไม่ใช่แค่ขี่ในเมืองได้อย่างเดียว แต่สามารถลุยได้ทุกเส้นทางมีทั้งความแรงความประหยัดและเทคโนโลยีครบ Honda ADV 160 2026 คือคำตอบที่ดีที่สุดในตอนนี้มันไม่ใช่แค่รถสกูตเตอร์ธรรมดา แต่คือคู่หูที่พร้อมพาคุณออกไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆทุกวัน ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆที่รักมอเตอร์ไซค์ได้ดูกันด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ